นี่ครับทุกคน คือผมจะตัดคลิปแต่ดู ดูไอ้นี่ โอ้ย คนจะตัดคลิปมันเกะกะรู้ไหมฮะ รู้ไหมว่ามันเกะกะเจ้าไม่รู้เออ เอ๊ คนจะตัดคลิป เอ๊ะทำไมฮะทำไม ทำไมต้องมานอนตรงนี้ด้วยที่อื่นไม่มีนอนใช่ไหมลูกฮะ ที่อื่นไม่มีนอนใช่ไหมโอ้ย คนจะตัดคลิปมันไม่ถนัดรู้ไหมฮะ ให้ดูทำหน้าให้ดูทำหน้าเออตายเล่นไข่มันเล่นไข่มัน เล่นไข่มัน เล่นไข่เล่นไข่เล่นไข่เสียวเสียวเสียว บีบไข่มัน เออเราก็มันจังไรจริงๆเล่นไข่แมว ไงลูก มาโล มาโล ไงลูก เนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย เจ้าไมโลเนี่ยเขาก็จะชอบมานอนบน โต๊ะคอมผมนี่แหละอืมบางถ้าแล้วแต่อารมณ์เขาด้วยแหละถ้าบางทีเขาก็ไปนอนในห้อง นอนในห้องนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะมานอนตรงนี้กับผมอืม ไม่รู้ ก็เพิ่งอาบน้ำไปเช็ดขี้หงขี้หูขี้ตาไปนะครับอืม ก็เลยสะอาดหน่อยๆถ้าไม่อาบน้ำนี่โอ้โหสกปรกมากแต่ช่วงหน้าหนาวนี่ไม่กล้าอาบให้มันครับเดี๋ยวไข้แดกครับ เออขนาดเรายังไม่อยากจะอาบน้ำเลยเย็นมากอากาศตอนนี้นะครับเออ ไงลูกโอ้ไงอืมไงลูก สะบัดหางสะบัดหางโอ้ โชว์ไข่ลูกโชว์ไข่ลูกโอ้โอ้อันอันอันนอตายไปแล้วโอ้โห ไงลูก อืมยังไม่เร็ว ไม่โล ก็ไอ้เจ้าโจนะครับแมวตัวสีดำของผมมันหายไปเออคุณผู้ชม มันหายไปเป็นสัปดาห์แล้วไม่ใช่สิตอนนั้นน่ะก่อนที่จะเอาเจ้าไมโลมา มันหายไปสองสัปดาห์ครับผมก็ไม่รอแล้วเพราะว่าพ่อบอกว่าน่าจะโดนไอ้เหลือมกินหรือยังไงนะเพราะว่าเคยมีแมวตัวหนึ่งอ่ะมันโดนไอ้เหลือมกินไปนะครับเจ้าโจอ่ะผมก็คิดถึงมันมากนะ มันได้หายไปผมก็เหงาเลย ผมก็เลยต้องไปหาแมวมาตัวหนึ่งเพื่อมาแก้เหงานะครับ เพราะว่าไม่มีไอ้โจผมเหงามากจริงๆนะครับ บอกเลย เออพอเอาเจ้าไมโลมาเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ แต่ถามว่ายังคิดถึงไอ้โจไหมก็ยังคิดถึงนะ อืม แต่ ก็เวลาครับ เวลาจะทำให้มันผ่านไปได้ครับ เวลาคือสิ่งเยียวยาที่ดีที่สุดครับ เมื่อเวลาผ่านไปเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มชินกับมันเอง เริ่มเริ่มทำใจได้นะครับ อืม มันไม่กลับมาผมร้องไห้เลยนะ อืม ไมโล อีโอ้ย อี เจ้าไมโล อืมไงลูก คนจะตัดคลิปมานอนอะไรตรงนี้ลูกเอ้ยอันนั้นน่ะเนี่ยผมตัดอยู่บางทีแม่ก็กดนู่นกดนี่ <laughs> จะบ้าตายโอ้ยเอาเอาขาลงนอนได้ลูกนอนได้แต่อย่าไปโดนแป้นพิมพ์พ่อลูกเอ้ย เออแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งครับไอ้เจ้าเนี่ยเขาเข้าไป เนี่ยเห็นรถพ่อผมไหม ไม่รู้มันเข้าไปข้างในตอนไหนครับมันเข้าไปข้างในเว้ยแล้วมันหายไปตั้งวันหนึ่งอ่ะ เออหาทั่วบ้านเรียกแล้วเรียกอีกครับไอ้ผมก็นึกว่าโดนเหมือนไอ้โจเออแบบใจหายเหมือนกันครับแต่น้องสาว เห็นปะ น้องสาวผมนั้นไปเปิดประตูรถพ่ออ่ะแล้วมันก็กระโดดลงมาดีไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่ไปขูดเบาะเสียหายนะครับเออก็ก็ดีนะครับแต่สงสัยเออทำไมไม่ไม่ร้องวะโชคดีนะครับที่ยังอยู่แค่ ในรถ อืมเนี่ยเห็นป่ะรถกระบะคันเนี้ยอืมโชคดีนะที่ยังอยู่นี่ไม่หายไปไหน อืมไงลูก จุ๊บสักหนึ่งทีจุ๊บสักหนึ่งที จุ๊บจุ๊บ อืมจุ๊บ อืมจุ๊บมี อืมไงลูก อืมโอ้โอ้โหกอดต้องกอดต้องกอดนอนด้วยเอออืมอืม อืมโอเคนะครับก็ ถ่ายให้ดูความน่ารักของเจ้าไมโลนะครับทีมันก็ซนนะไอตอนมันตื่นอ่ะโคตรซนเลยวิ่งพลาดเลยแต่ว่าตอนเขาง่วงนอนตอนเขานอนเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าถ่ายให้ดูนะครับถึงความน่ารักของเขา ก็เดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิป ต่อดีกว่านะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ